อ่ะจับปลา
เอามือมึงจับข่าว
เอามา
เกี่ยวกันตั้งใคร
ย่างมาอย่าวีย่างมาจะไปเกาะ มันสิหลุดหมดโอ้ยหลุดซะเนาะ
ต้องหันกระลุดนะขยก
โอ้ยหลุดโอ้ยหลุดซะเนาะโอ้ยหลุดซะเนาะโอ้ยหลุดซะเนาะมาเด้อปูเอ้ยเอาบ่หันหลายๆไปใส่หมดเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาปึ๊บมามามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้แล้วนะท้องมันไป แม่ของกระแทกกับพูดร่างจริงมาเลย
ได้บอกเฮ็ดเอาข่าวพะนะผู้นี้ย่านปลาออกมาด้วยหันก็ออกเนาะ
กับข้าวข่าวมันเข่าจัง
สนั่น
ว่า
เอามาอีกบ่
บ่พอแล้ว เอาอีหยังหลายแท้
ข่าวข่าวมันข่าวแม่
เอาเด้อสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆา12
ข้างนี้ได้สี่ตัว
ธันวาได้ปลาตัวใหญ่
2 ธันวาได้ปลาตัวใหญ่
เอาปวดไว้ไหมล่ะเฮ้ยจับขึ้น จับขึ้น
12 ธันวาได้ปลาตัวใหญ่
ก็เอาอีกจักรอบกันก็ได้
เออจังเอาบัดทีเนี้ยจัง
เอากระด้างไว้ตัวเนาะ
เอาขึ้นมาก่อนนั่นตักน้ำในเสียงมันถือว่าเหียน
ไม่เหียดอกของยายวี
มันเหียเราได้ตัวนึง
มันเหียแต่อยู่ในน้ำพุ่นนะ
ของอันกับเอามาสิ
นี่
เดี๋ยวเปล่าเดี๋ยวขอสิเอา